สวัสดีจ้า ย่างไป เถียงหาหลานก่อน ไปเบิ่งบักพริกนำหลานก่อน ว่ามันตายเบิดแห้งตายเบิดแล้วบ่ เก็บบักพริก หลานชายเอาไว้ตำแจ่วก่อน <coughs> บักพริกมีหน่วยบ่
หาเบิ่งบ่ได้หดโดนหลายมื้อแล้ว
บ่ว่ามันตายแล้วบ่ <laughs> เออ
ว่าบ่ได้หด บักพริกปีก็ได้สิเป็นหน่วยไหมบ่ได้หดจ่อย
บ่ เอา จักหน่อยเกินก็ น้ำมันคอยน้ำมันบ่ฮอด
น้ำออกค่อยหดบ่ทันใจ
แม่น
ตายก็ตายหมดเลย เพราะว่ามันจังได้กับเพิ่นเลยเพิ่นก็จะไถหดแล้วนะ
แม่น อืม
ตามใจไม่มุ่นเลยดอก
อืม
เราอยากปลูก
อืม
ปลูกแล้วเป็นจังละ
ไปไปกินมาม่าซั่น แนมดีหลาย เอา เอาน้อยๆนี่แหม เฮ้ย เฮ้ย
ถือว่าเลข
ว้ายไผสิได้ซื้อ
ไม่ซื้อตอง
บ่มีเงินซื้อแล้ว คนตายอีกแล้วบ่แม่นบ่เมื่อคืนตุ่มๆเอาดังเมื่อคืนตุ่มๆทางบ้านหนองคูพุ่นล่ะว่ามันทุนๆไปพุ่นล่ะ
เส ดังข้างบ้านนี้
เฮ้ยเพิ่นตายนำปานนี้สิเอาเงินไสมาจ่ายกันเลยว่า <laughs> หาพิมพ์นำบ่ทันเด้อเนาะ ผู้พิมพ์ก็พิมพ์บ่ทันแล้วว่ะ ตอนจักทุ่มเนาะบ่แม่นห้าทุ่มหรือจักทุ่มนี่ล่ะ ดังตุ้มๆอีกอ้าวไผอีกเนาะบัดนี้วะ โอ้กกผักสะเดาเอาออกแล้วบัดนี้
มั่งออก
เจ้าเจ้าออกเฮ้ยเจ้าออกเบิดเด้อจงไว้แน่ จงไว้ถ้ากินกับลวกกินกับป่นกับหยังแน่ แม่น เทิงผักกะเดาต้นนี้มันแซ่บอยู่ดีเนาะ มันบ่ขมแห้งแหม มื้อใดไปซื้อปลาดุกมาป่นก่อน จั่งสิอั่นมาเก็บ บักกอกจับบ่ล่ะ โอ้จับอยู่ตัวนั้น แนมบ่เห็นดอกมันใบ ใบบังหน่วยมันเบิดแล้ว โอ้ยบักพริกสิตายถิ่มเบิดแล้ว น้ำก็ไหลมาบ่ฮอด โอ้ยก่อนเอาใหม่หน่อยก็มีหนออยู่ตัวนี่
เฮ้ยเขาจะปรุงเอาไปกินหลายเที่ยวดิ
อ่านี่แหม่กำลังใหญ่อีกเหรอ อุ้ยเกิดดีอยู่ตัวล่ะเนาะ
ว่า ก้อนแล้วครับสองก้อน
อืมนั่นยังอีกหลายอันอยู่พุ่น
เราก็จะว่า เราไม่ได้กินที่เป็น แม่กินที่อะไร
โอ้ เป็นดีเป็นดีพี่เต็มอยู่พี่
เราสับไปหลายเที่ยวดิ
อืม
สามสี่เที่ยวดิ
บ่
เนี่ย
เอา
หมูก้อนครับไปหมูก้อน
เอา
ไปแกงหมูก้อนอีก
ของหน้าบัดบ่มีหนอดิมีแต่
มาหันมาได้หดดินี่
แหนง
บ่ค่อยได้หดดิน้ำ
บ่ได้ฮอดคือกันแต่ว่าล้างถ้วยน้ำล้างถ้วยเทสาดใส่อยู่
บ่ได้หดเลยกะโดนๆอันเห็นมันขึ้นจังซี่ก็สาดใส่ทีละอัน
อื
ก็เลยเอาไป
ม
เมื่อไหร่หดเลยแสกทีดีๆนี่ พี่เราไปกินอยู่พี่
แม่น จั่งซี้ล่ะ
เราสับไปกินหลายนอแล้วเฮ็ดไป
โอ้ยขนาดแล้งๆแห้งๆเนาะมึงติล่ะมันก็ได้กินอยู่ตัว
อืม กินหลายนอแล้วเรา
แต่ว่าของน้าบัด ก็ล้างถ้วยแล้วก็สาดใส่เหงามันซื่อๆแต่ว่ามันมันบ่มีหน่อจั่งซี้มันมีแต่แหนงทั้งเทิงจั่งซี้แหม
เออตะกี้แหนง
อืม
หลายเราไปกินหลายเที่ยแล้ว
มีแต่แหนงน้อยๆ
เทั้งนอเทั้งแหนงเราโอ้ย ตั้งตังกิน
อืม
บอกเราเอาไป
อืม
ตัดเอาไปกินนะ
อืม
ผมว่าเราเอาไป
โอ้ยเราให้กิน
โอ้หมกก้อน
เรากินหน่อไม้ดีดี
เออ หมกก้อนเราก็เอาไป
<laughs> แต่กี้ แต่กี้อันอันยามอันนั้นน้าสับให้หน่อใหญ่ๆมีแต่เทื่อละห้าหกหน่อพู้นเลากินดีตั่ว
ก้อนคนเกิดเขาไปแกงเสียบว่าเสียบ
อืม
ผมว่าใส่เขาเบียร์หรือเปล่า
โอ้ยใส่มันจั่งแซ่บ
ผมเลยว่าใส่มันต้องเสียบตัว
เออตำข้าวเบื่อใส่มันจั่งแซ่บ
เมื่อกี้เมื่อกี้ว่าใส่เขาเบียร์เกียร์ปะนี่ข่อยใส่ว่าผมอ้อมเห็นไม่มุ่นกินเนาะ
อืม อืม
ไม่มุ่นว่าเสียบปะนะ
อืม
เฮ็ดเสียบแต่ปะนะ
อืม
ข่อยอ้อมใส่เขาเบียร์คือเขาเห็ดเบิ่งกันนะสนอกก็เลยว่าจังซี่
อืมอืม
มันเสียบที่แม่เนาะ
ส่องไปแต่เที่ยงไม่เห็นอาคารเรียนอยู่เดะ <laughs> หลังโรงเรียน <laughs> เห็นแวบๆเห็นน้อยๆ
ไปหาซื้อรอเบิ่งเสียผ้าจักนั่นก็บ่มีเสียผ้าใส่
ต้นไม้บาง เอ้า
มีแต่จังซี่ไหม
ไปซื้อไส
พุ่นแล้ว
ตลาดนัดมื้อแลง
พุ่นแล้วไปซื้อในเมี่ยง
โอ้สิไปในเมือง
ประตูน้ำก็เขาเปิดไปบ่เปิดเอานี่หรอก
อืม เปิดแล้วล่ะ
เปิดแล้วเขาเปิดซะ รอเบิ่งประตูน้ำก่อน
โอ้ยลงไปเบิ่งบักพริกก่อน
ขาลงไหม ขากันจะโตเก่าๆ
ใส่เอาแม่นแม่นซื้อมาใหม่ก็บ่มักใส่เดะ
ลุงเฮ็ดเวียกก็ว่า
น้าใส่แต่พื้นอันนี้ตะซักตากแห้งแล้วก็ใส่ อันมักใส่เก่าๆล่ะมันจั่งใส่ม่วนว่ะ <laughs> โอ้ยหม้องลงก็ได้เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ย ตึบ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 
ที่ว่างเลย
ตึบ
ไปโรงพยาบาล มีหมู่มีมีนะสามตัว
โหล
สามหกตัวทั้งหมดที่สามหลอด
อืม
สองหลอด
เออ
หลอดเราไปตอนหลอดแรกก็คือหลอดที่สอง
โอ้ยแต่รู้ต้นบักพริกเนาะเหี่ยวเบิดเหรอ พู้น หน่วยบักพริกเหี่ยวเบิดแล้วเด้อบัดนี้เอาหน่วยสุกหลายตัว บ่ คือบ่เก็บเอา อั่น ออกไปแดงๆนั่นหน่วยแดงๆนั่น บักบวบก็แก่แล้วบ่ ฮะ มีหน่วยเดียว โอ้มีสองหน่วยอยู่ บ่ โอ้อยู่นี่มีสองหน่วยอยู่ซั่น อืม มันเหลืองเบิดแล้วตัวล่ะ มันสิเหี่ยวเหรอ อืมหน่วยเหลืองแล้วบักบวบนี่ แก่แล้ว โอ้ยมันบักบวบพี่น้อง บักบวบแล้งๆแห้งๆ อืม หน่วยหนึ่ง อีกหน่วยหนึ่งก็แห้งก็สิเหลืองแล้วนี่ โอ้ บักแดง เอ้ย สองหน่วย เอาหน่วยนี้คือเอาบ่ออก หน่วยนี้เด็ดบ่ได้พี่น้อง สองหน่วย ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้อง เก็บบักพริกก่อนจ้า โอ้ยแห้งแล้งอุบาทว์ตะลุตูนต้นไม้ต้น ผักต้นพริกก็ได้ สวัสดีค่ะ